ยังไม่จบหนุ่มศรรามปวดหัวอีกรอบวินมอไซค์เจ้าหนี้ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์โผล่ทวงหนี้แถมจะให้ปิดบัญชี วินมอเตอร์ไซค์อ้างเป็นเจ้าหนี้ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์โผล่คอมเมนต์หน้าเฟซบุ๊กศรรามเทพพิทักษ์เพราะถูกยืมเงินไปไม่ยอมคืนจนตัวเองเดือดร้อนหนักด้านพระเอกหนุ่มตอบผมหย่ากันนานแล้วช่วยไม่ได้จริงๆดูเหมือนว่าเรื่องปัญหาหนี้สินของติ๊ก บิ๊กบราเธอร์จะยังไม่จบลงง่ายๆได้สร้างปัญหาให้กับพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์อดีตสามีได้ปวดหัวอีกครั้งเมื่อล่าสุดวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีหญิงคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ของศรรามโดยระบุว่า วันคุณหนุ่มช่วยพี่ด้วยค่ะพี่กำลังแย่มากตอนนี้พี่ขับวินมอเตอร์ไซค์ค่ะรู้จักกับคุณติ๊กมานานและคุณติ๊กมาขอร้องยืมเงินให้พี่หาคนให้กู้เงินพี่ก็หาให้เอาตรงๆพี่ก็ไม่ได้มีเงินพี่คนหาเช้ากินค่ำคุณติ๊กบอกเดี๋ยวคืนยืมไม่นานเพราะคุณติ๊กบอกเดี๋ยวได้กลับบ้านคุณหนุ่มถ้าได้เงินจำนวนนี้ไปตอนนี้สิบกว่าวันแล้วคุณติ๊กไม่จ่ายดอกเลยให้พี่เลยพี่เป็นคนกลางก็โดนเจ้าหนี้มาตามถึงบ้านเฝ้าที่วินมอเตอร์ไซค์พี่ก็ไม่กล้าไปขับวิน พี่เห็นคุณติ๊กออกรายการสองรายการและวันก่อนคุณติ๊กก็บอกได้เงินจากพรีเซนเตอร์ได้เงินมาน่าจะจ่ายตัดดอกให้พี่บ้างเห็นใจพี่เถอะค่ะคุณหนุ่มถ้าไม่หมดหนทางจริงๆพี่คงไม่ขอให้คุณหนุ่มช่วยแทนคุณติ๊กได้ไหมตอนนี้พี่มีเงินติดตัวแค่สองร้อยจะออกไปวิ่งวินมอเตอร์ไซค์ก็กลัวเจ้าหนี้มาดักอยู่บ้านก็ผวาว่าเขาจะมาตามขอความกรุณาคุณหนุ่มช่วยพี่ด้วยนะคะ และเมื่อคืนคุณติ๊กจะให้พี่ไปเปิดบัญชีธนาคารให้ใหม่ตอนห้าทุ่มคุณติ๊กบอกใช้บัญชีตัวเองไม่ได้พี่เองก็ไม่เข้าใจหรือคุณติ๊กยังเล่นอยู่ แบบนี้พี่ก็เท่ากับช่วยส่งเสริมเขาต้องกราบขอโทษถ้าทำให้คุณหนุ่มรำคาญใจ แต่พี่หาเช้ากินค่ำถ้าออกไปทำงานวิ่งรถไม่ได้ลูกพี่จะอยู่กินยังไงวอนเห็นใจด้วยค่ะเห็นใจคนหาเช้ากินค่ำด้วยนะคะ ซึ่งต่อมาหนุ่มศรรามได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า สวัสดีครับพี่ผมต้องขออนุญาตเรียนตามตรงนะครับว่าผมกับคุณติ๊กได้หย่าร้างกันโดยสิ้นเชิงมานานแล้วและตอนนี้คุณติ๊กก็ไม่ได้อาศัยอยู่กับผมผมเห็นใจพี่นะครับที่เดือดร้อนแต่ขอให้ทางพี่ติดต่อคุณติ๊กโดยตรงดีกว่านะครับผมด้วยความเคารพขอบพระคุณครับผม อย่างไรก็ตามต่อมาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวด้วยภาพสลิปโอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับเจ้าของโพสต์ซึ่งคาดว่าเป็นการโอนเงินไปใช้หนี้บางส่วนก่อน